มาค่ะพี่น้องผู้ใดได้ติดตามแน่นะคะสำหรับโหนกระแส ตอนนี้ก็ถือว่าจบลงด้วยดีค่ะพี่น้องนะคะ FC แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันได้ติดตามนะคะในมื้อนี้เราพี่น้องเนาะนะคะสำหรับทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยนะคะในมื้อนี้เพิ่นก็นี่ละได้ไปออกในรายการโหนกระแสค่ะพี่น้องทางด้านโมนะคะอดีตแฟนของทางด้านบอสกะ นี่ละไปออกในรายการนี้คือกันนะคะแล้วสำหรับในตอนนี้ถือว่าจบลงด้วยดีค่ะพี่น้องนะคะสำหรับเรื่องเล่ามันเป็นจังใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังคลิปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ละแล้ว FC แฟนคลับนะคะก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้นะคะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ เดี๋ยวสิเปิดคลิปนะคะแล้วก็ฟังไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้องนะคะ
จริงๆหนูเตรียมของมาด้วยอะค่ะ
อะไรมา
นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อหนูเดินไปทางนู้นเลยดีกว่าลูก
ขอ ได้
โอ้ย
ผมไม่รู้
อาจารย์ คือ
โอ้ย
คือ
มันต้องคุกเข่าเลยเหรอ
อาจารย์คือแบบเรื่องทั้งหมดอะมันเกิดจากแบบ เด็กอะ แล้วอาจารย์ต้องลงมา เคลียร์ลงมา แบบ มันไม่จำเป็นเลยอะค่ะ แล้วคือ
โอเค เข้าใจ
หนูอยู่กับบอสอะค่ะอาจารย์แล้วหนูรู้ตลอดว่าอาจารย์แบบคอยป้อนงานให้ คอยแบบ ผลักดันแฟนเก่าหนูอะค่ะหนูรู้ว่าอาจารย์แบบ
ครับ
เป็นยังไงอะค่ะแล้วเหมือนหนูไปทำให้มันแบบ เป็นแบบนี้ค่ะหนูเลยอยากกล่าวขอโทษอาจารย์นะคะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคือ ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับก็เจ็บปวด สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ กลืนทั้งเลือดแล้วก็กลืนทั้งน้ำตา เพื่อ มันต้องเดินหน้าต่อ น้องเป็นผู้หญิงครับแล้วก็เป็นเด็กที่ สำนึกแล้วก็ไม่ได้เหมือนกับว่าต้องตะแบนแถไปอีกแล้วผมไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ในแบบนี้เมื่อวานนี้ผมยังดุดันอยู่ยัง พี่หนุ่มบอกว่า ในรอบ 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยดุดันกว่านี้เยอะแต่ว่าในเมื่อน้องโมนะครับแสดงความบริสุทธิ์ใจ แบบนี้ก็ ไม่เป็นไร อาจารย์ก็ ให้มันก้าวผ่านไปแล้วก็ไม่ต้อง แต่แน่แต่แหนกันอีกไม่ต้อง เหน็บแนมกันไม่ต้อง เอาชนะกันอีก
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ว่าจะ คิดต่างๆมันจะล่องลอยไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ให้มันผ่านไป
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
เงินทองก็เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์
ค่ะ เกิดประโยชน์อยู่แล้วอาจารย์
ดูแลตัวเองขอบคุณพี่หนุ่มด้วย
ขอบคุณ
ครับผมครับ
ค่ะ
ก็จริงๆ
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดนะคะสำหรับคลิปที่ได้ เปิดให้ FC แฟนคลับได้ฟังกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเรื่องราวนี่ล่ะนะคะในฝั่งของทางด้านโม อดีตแฟนของบอสนี่ล่ะนะคะก็นี่ล่ะในรายการนะคะก็ได้มีการเตรียมนะคะเตรียมมาลัยมาเพื่อที่จะขอขมาในฝั่งของทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยค่ะพี่น้อง นะคะแล้วนี่ล่ะทางด้าน โมนะคะอยู่ดีๆเพิ่นก็นี่ล่ะย่างไปคุกเข่าค่ะพี่น้องคุกเข่าพร้อมกับ นี่ล่ะขอขมาในฝั่งของทางด้านนายห้างเนาะพี่น้องเนาะนะคะเมื่อนายห้างได้เห็น ถึงความบริสุทธิ์ใจนะคะของทางด้าน สาวโมแบบนี้แล้วนะคะทางด้านนายห้างกะ นี่ล่ะเอิ้นว่า ได้มีการอวยพรวันเถาะเป็นการอวยพรให้สำหรับทางด้านคุณโม เนาะพี่น้องเนาะนะคะได้มีการอวยพรให้นี่ล่ะ โชคดีนะคะโชคดีแล้วก็เงินนะคะก็เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ นะคะนี่ล่ะก็จบลงด้วยดีวันเถาะนะคะแล้วพอจบในรายการค่ะพี่น้อง นะคะสำหรับทางด้าน พี่หนุ่มกรรชัยเพิ่นก็ยังได้เว้าอีกนะคะว่า การที่โมได้มีการมาขอขมาในฝั่งของทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยนะคะก็ แล้วแต่นายห้างนะคะว่า จะ เรื่องจะเดินต่อหรือว่าจะอะไรยังไงนะคะแล้วแต่นายห้างเลยนะคะเพิ่นบอกว่าได้เบิดนะคะแล้วแต่นายห้างเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะ สำหรับทางด้านนายห้างก็ได้เว้าในรายการเลยค่ะพี่น้องนะคะว่า ก็ให้จบนะคะก็ให้จบเพราะว่าคันห่า ยังคงแบบดำเนินการต่อ นายห้างก็บอกว่า ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนายห้างเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ นะคะนี่ล่ะนะคะสำหรับคลิปที่ได้เปิดให้ FC แฟนคลับได้ฟังกันเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นว่าหลายๆคนก็คือสิพากันน้ำตาไหล เนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางด้านคุณโมนะคะก็ถือว่าเป็นคนที่ ตามที่แอดมินได้แบบติดตามนะคะติดตามรายการโหนกระแสมาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคุณโมนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่แบบเอิ้นว่าในเรื่องของการเว้าค่ะพี่น้องถึงแม้ว่าเพิ่นสิเว้าบ่ค่อยเก่งแต่ว่า แบบรู้สึกแบบจั่งใดล่ะนะคะเวลาที่เพิ่นเว้าเพิ่นจริงใจไหมคะพี่น้องนะคะเป็นคำเว้าที่แบบจริงใจเป็นคำเว้าที่แบบจั่งใดล่ะถึงแม้ว่าสิบ่ได้เก่งนะคะในเรื่องของการเว้านะคะแต่ว่าคำเว้าแต่ละคำเว้าที่เพิ่นได้เว้าออกมา เฮ็ดให้หลายๆคนแบบได้ จั่งใดล่ะเข้าใจเบื้องลึกของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะนะคะสำหรับเรื่องราวนี่ล่ะก็จบลงนะคะจบลงด้วยดีวันทอกทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยนะคะก็ยังได้มีการอวยพรนะคะ แล้วหลังจากนี้คือ FC แฟนคลับ กะพากัน ชื่นชม นะคะนับถือหัวใจของนายห้างอีหลีค่ะพี่น้อง ยอมรับอีหลีว่า เพิ่นแบบ ลูกผู้ชายอีหลีเนาะพี่น้องลูกผู้ชายอีหลี นะคะแบบเรื่องก็คือว่าให้จบเลย เรื่องก็คือแบบให้จบเลยไม่มีดำเนินการต่อไม่มีอะไรเลย ก็คือจบในรายการโหนกระแสเลย ทางด้านนายห้างก็ยังได้ขอบคุณทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยอยู่นะคะว่านี่ล่ะที่ขอบคุณที่ทำให้เรื่องมันจบลง นะคะนี่ก็ หลังจากที่จบรายการค่ะพี่น้องทางด้านคุณโมกับทางด้านนายห้างก็ได้มีการลงไป ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลากหลายสื่อนะคะพร้อมกับมีรูปน่ารักน่ารักคู่กันเนาะพี่น้องเนาะเอาเนี่ยละ คันเป็นแบบนี้แล้วก็น่าสิจบลงด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะนะคะส่วนในเรื่องของคลิปในเรื่องของ เรื่องราวนะคะก็ ผู้ใดสิเอาไปเว้าในทางจังใดนะคะต่อหลังจากนี้อันนี้ก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับในฝั่งของ นายห้างนะคะกับคุณโมก็คือแบบจบ ด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะกะนี่ล่ะในฝั่งของนายห้างก็คงดำเนินการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปค่ะพี่น้องนะคะนี่ล่ะหลังจากที่จบเรื่องนี้แล้ว FC แฟนคลับก็พากันแห่ชื่นชมนะคะในหัวใจของนายห้างประจักษ์ชัย เนาะพี่น้องเนาะเอาแล้วนะคะพี่น้องนะก็คือสิจบแล้วล่ะนะคะก็คือสิจบแล้วเนาะพี่น้องก็คือสิบ่มี อิหยังแล้วล่ะหลังจากนี้วันเถาะจบลงด้วยดีวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะกับ นี่ล่ะสู้ต่อไปวันเถาะสำหรับ ทางนายห้างเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นนะคะเอาละนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้สักก่อนเนาะค่ะก็กบาสวัสดีค่ะ